ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเคยถูกลอบวางระเบิด ฝากกดติดตามแล้วไปรับชมกันครับ ย้อนไปเมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้เกิดเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนใจชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่สำคัญ ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดนลอบวางระเบิด โดยกลุ่มผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ด้วยการส่งระเบิด ที เอ็น ที กว่าครึ่งคันรถ เข้าไปจอดใกล้ห้องผู้ว่าในสมัยนั้น และได้จุดชนวนระเบิด ทำให้เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วบ้านดอน สิ่งปลูกสร้างกระเด็นเข้าของกระจัดการจายไปทั่วทุกสารทิศ ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง หก คน และบาดเจ็บอีกกว่าครึ่งร้อย ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเดิมตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำตาปี ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของศาลหลักเมืองของจังหวัดสุราษฎร์ แอดมินเชื่อว่าต้องมีผู้ชมบางคนในที่นี่ได้ผ่านเหตุการณ์นี้มาแล้วบ้าง ท่านใดพอมีประวัติเพิ่มเติม หรือความทรงจำในเหตุการณ์วันนั้น นำมาแชร์เรื่องราวกันในคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่